สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำ กุ้ง สามรส อันนี้ ป้าล้างเรียบร้อยแล้ว ตัดหัว เดี๋ยวเราจะผ่าอย่างนี้นะ เอาเปลือกไว้นะ แต่เอาหนวดเอาหัวออกหมดเลย จ้ะผ่าผ่ากุ้ง ผ่าอย่างนี้นะ ผ่าหลังให้เรียบร้อยจ้ะผ่าหลังให้เรียบร้อย แล้วก็ ผ่าจนหมดเลยจ้ะ จ้ะ เออเมื่อกี้ก็ทำกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะ เออป้าก็ใช้แป้งเท้าชนิดเกล็ด ตาปลาไทยอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวจะต้องเอากุ้งมาชุบแป้งนี่ มาชุบแป้ง แล้วทอด จ้ะเดี๋ยวป้าจะทอดให้ดูนะ เออเดี๋ยวเราไปทอดกันเลย ส่วนเอ่อน้ำราด น้ำราดนี่ก็จะมีมะขามเปียก พริกแห้ง น้ำปลา น้ำตาล ยายผสมไว้เรียบร้อยแล้ว จ้ะแล้วก็ผักชีต้นหอม ผักชีต้นหอม เดี๋ยวจะผัดแล้วปรุงให้ดู อันนี้ผสมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความรวดเร็ว นะ น้ำปลา น้ำตาล มะขามเปียก พริกป่น จ้ะ ตามนี้เลยจ้า ชิมดูตามชอบผสมแล้วเราก็ชิมดู จ้ะแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวเหมือนเราเคี่ยวน้ำปลาหวานนะเคี่ยวบนเตาไฟแป๊บหนึ่งนะ อ่าใช้ได้จ้ะจ้ะ ทอดเสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมจ๊ะ กุ้งจ้า กุ้งทอดเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ถึงจะเป็นกุ้งสามรส จ้ะ จ้ะ เทน้ำที่ปรุงนี่ ยายปรุงไว้แล้วเทลงไป เปิดไฟอ่อน เปิดไฟอ่อนจ้ะ เดี๋ยวพอเดือด กุ้งเทลงไปเลยจ้ะ ผัดให้เข้ากัน จ้ะ พอมัน ร้อนได้แล้วก็ปิดเลย ปิดไฟเลย ปิดไฟเลยจ้ะ โรย ผักชีต้นหอม ใส่ลงไป จ้ะ ผัดเลย กินไหมจ๊ะ จ้า เสร็จแล้วค่ะ กุ้งสามรสจ้า น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมเอ่ย จ้ะ ก็ ทำเรียบร้อยแล้ว อาหารเย็นวันนี้ อย่างเดียวก็พอแล้วเนาะ ส่วนมาก อืม หลายอย่างก็ไม่กินกันหมด อยู่กันแค่สองคนจ้า ตากับยาย จ้ะ อร่อยอร่อย ทำตามนะ